หลังจากโลกเกิดพังทลายจากเหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้นเอเลี่ยนได้ทำการขโมยที่กดป๊อแป๊ะจากมนุษย์ไปเธอคนนี้แหละที่ช่วยมนุษยชาติเอาไว้ต้องขอบคุณนิโคลนะมนุษยชาติได้ของเล่นของพวกเขากลับมาแล้วก็มีหวังอีกครั้งตอนนี้เหล่านักวิทยาศาสตร์กำลังทำงานอย่างหนักเพื่อจะค้นหาเหตุผลว่าทำไมเผ่าพันธุ์นอกโลกถึงได้สนใจกับที่กดป๊อแป๊ะของพวกเรานักนี่มันเหม็นมากเลยอะแล้วนายว่ามันจะเป็นกลิ่นยังไงเล่านี่มันยางนะตัวอย่างทดลองที่545อันนี้มันวงกลมใช้ไม่ได้หรอก งั้นเรามาตรวจสอบความทนทานของที่กดป๊อแป๊ะกันดีกว่าดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยทนเท่าไหร่นะนายจดลงไปหรือยังกำลังจดอยู่ ก็อย่างที่คุณเห็นนั่นแหละห้องแลบที่กำลังศึกษาที่กดป๊อแป๊ะอยู่เนี่ยวุ่นวายมากเลย นักวิทยาศาสตร์โซฟีบราวน์และอีริกริสพวกเขากำลังหาความจริงกันอยู่ บางทีมันอาจจะช่วยกระตุ้นสมองแล้วก็ทำให้พวกเราฉลาดมากขึ้นนะงั้นเรามาดูกันหน่อยดีกว่า คงไม่อะแต่ก็ต้องขอบคุณมันนะยังไงสมองก็ได้พักผ่อนหน่อยนึงแหละตัวอย่างทดลองที่970เปิดมาเลย ว้าวดูเหมือนว่ามันจะแข็งไปแล้วล่ะงั้นถึงแม้ว่าพวกเรากำลังจะเข้าสู่ยุคน้ำแข็งใหม่พวกเราก็ยังคงสามารถเก็บที่กดป๊อแป๊ะไว้ได้เหมือนเดิมแค่ต้องหาวิธีละลายมันเท่านั้นแหละอุ๊ปส์ที่กดป๊อแป๊ะพังไปอีกแล้วพวกเรายังไม่ได้ละลายมันเลยนะ งั้นเราต้องทำให้มันแข็งแบบนี้ใหม่แล้วล่ะดูเหมือนว่าจะเหลือชิ้นสุดท้ายแล้ว พวกเราต้องการที่กดป๊อแป๊ะอีกนะ ในขณะเดียวกันนิโคลผู้กอบกู้โลกของเราก็ใช้ชีวิตเหมือนกับมนุษย์คนอื่นๆนั่นแหละพวกเขาสนุกอยู่กับโลกที่มีของเล่นคลายเครียดเต็มเลย อ้ายนี่มันเช้าแล้วเหรอเนี่ยถึงเวลาตื่นนอนแล้วสิฉันฝันดีมากเลยล่ะได้ขึ้นไปอยู่บนจานบินที่กดป๊อแป๊ะด้วยไหนมาดูหน่อยซิว่ามีข่าวอะไรบ้าง น่าสนใจมากเลยอะ อีริกพวกเรากำลังถ่ายทอดสดกันแล้วนะส่งที่กดป๊อแป๊ะมาให้ฉันเร็วไม่ฉันไม่ให้หรอกโอเคงั้นเดี๋ยวฉันจัดการเองสวัสดีค่ะทุกคนถ้าคุณเอาที่กดป๊อแป๊ะมาให้พวกเราคุณก็รับเงิน$100ไปเลย ชอบไหมล่ะคะ แล้วรออะไรกันอยู่ล่ะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการทดลองของพวกเรากันเลยใครเขาจะเอาที่กดป๊อแป๊ะไปขายกันเล่าว้าวดูเหมือนว่าจะมีเยอะเลยล่ะ นี่$100ของคุณค่ะ ขอโทษนะที่รักแต่ตอนนี้ฉันต้องการเงินแล้วล่ะเยี่ยมมากเลยเลยค่ะนี่เงินของคุณนะคะคนต่อไปค่ะฉันว่าฉันน่าจะมาถูกที่แล้วนะนั่นมันแม่ฉันเหรออะไรอยู่ในมือเธออะนั่นมันที่กดป๊อแป๊ะของฉันนี่ขอบคุณนะคะคนต่อไปค่ะโอ้1 2 3เยี่ยมเลยฉันน่าจะได้เงินเยอะเลยล่ะ เธอไปทำอะไรอะไม่นะฉันต้องไปหยุดเธอก่อนแล้วล่ะฉันมาทันด้วยนิโคลเหรอจ๊ะแม่คะส่งที่กดป๊อแป๊ะมาให้หนูเลยนะคะนั่นมันที่กดป๊อแป๊ะของแม่นะไม่ใช่ค่ะนั่นมันของหนูลองกลับด้านดูสิคะเดี๋ยวแม่ก็จะเห็นดีไงคะเห็นไหมล่ะแม่ไม่ให้หรอกนะแม่ไม่ยอมมาเสียเวลาที่นี่แน่โอเคถ้าแม่อยากจะเล่นแบบเนี้ยหนูก็เอาบางอย่างมาเหมือนกันค่ะแม่จำได้ไหมล่ะคะนี่มันแจกันสุดโปรดของฉันนี่โอ้มันหนักมากเลยอะค่ะระวังหน่อยนะจ๊ะโอเคแม่ยอมแพ้แล้วล่ะงั้นเอาแจกันของแม่มาเลยนะเอาที่กดป๊อแป๊ะของหนูไปสมบัติของฉันคนต่อไปค่ะแล้วที่กดป๊อแป๊ะของคุณอยู่ไหนล่ะคะ นี่ไงคะ อันนี้มันแปลกมากเลย แต่ก็ work อยู่นะ ขอบคุณที่สนับสนุนวิทยาศาสตร์นะคะ ฉันรู้สึกดีมากเลยอะขอบคุณนะคะ เราต้องรอกันอีกนานแค่ไหนเนี่ย ฉันต้องต่อแถวนี้ไปจนแก่แน่เลยอะฉันอยากได้ที่กดป๊อแปะแล้วอะสวัสดีครับทุกคน ผมมีข่าวดีมาบอกสำหรับผมนะครับ <laughs> ฮ่าฮ่าอะไรนะ ไม่เอาแบบนี้นะได้โปรด อย่างน้อยก็ขอที่กดป๊อแปะอันเล็กๆก็ได้ค่ะ ขอโทษทีนะครับ แต่ไม่มีเหลือแล้วล่ะ แล้วคราวนี้เราจะทำยังไงกันดีอะนี่มันจบแล้วล่ะ ฉันต้องตายแน่เลยถ้าไม่มีที่กดป๊อแปะอะแต่ฉันก็ยังมีที่หอกันกระแทกอยู่นะ จริงด้วย งั้นลองหาอย่างอื่นมาเล่นแทนก็ได้ ที่กดป๊อแปะหายไปจากโลกนี้อีกแล้วเหรอเนี่ย ดูเหมือนว่าโลกนี้จะมีปัญหาอีกแล้วล่ะ มื้อเช้าของคุณมาแล้วค่ะชโย ฉันรอกินอาหารจานนี้มาตั้งแต่เช้าแล้ว แหวะ ตอนที่ทุกคนไม่มีของเล่นคลายเครียดกันแล้ว พวกเขาก็เลยมีความจำเป็นต้องไปพบคุณหมอกันบ่อยมากขึ้น โชคดีที่เมืองนี้มีสถานบำบัดที่ยอดเยี่ยมสุดๆเลยล่ะ ผมคิดถึงแค่ที่กดป๊อแป๊ะของผมอะครับ ฉันมีสิ่งที่คุณต้องการอยู่แล้วล่ะค่ะ ที่กดป๊อแป๊ะ การบริการแบบนี้ก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะคะ ครับ แน่นอนครับ นี่เอาไปให้หมดเลยนะครับ โอ้ ผมมีความสุขมากเลย ดูเหมือนว่านิโคลจะเริ่มธุรกิจใหม่อีกแล้วล่ะ ใครจะไปรู้เลยว่าปริญญาด้านจิตวิทยาจะมีประโยชน์มากขนาดนี้ นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของผมเลย ทุกคนได้ยินไหมอะตาฉันแล้วนะ ไม่ ฉันขอเข้าก่อน ฉันต้องการมันมากเลย เฮ้ย นี่มันไม่แฟร์เลยนะ แหมแหมแหมนักจิตวิทยาแห่งปีงั้นเหรอ ฮะ โซฟี ฉันรู้แล้วล่ะว่าพวกเรายังไม่ได้ลองอะไร เราน่าจะลองใส่มันเข้าไปในไมโครเวฟดูนะ การทดลองเริ่มขึ้นแล้วล่ะ มาดูหน่อยซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น Oops ดูเหมือนว่าฉันจะทำมันพังอีกแล้วล่ะ อีริก ฉันรู้แล้วล่ะว่าใครยังมีมันอีก งั้นเราไปเอามันกัน วิฮีสวัสดีตอนเที่ยงค่ะ พวกเราเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ ฉันรู้แล้วค่ะ นี่ค่ะ วางตังไว้บนโต๊ะได้เลยนะคะ เร็วเข้าอีริก วิ่งก่อนเร็ว พวกเขาไปไหนกันแล้วอะที่กดป๊อแปะอันสุดท้ายเป็นของพวกเราแล้ว เย้ ตอนนี้พวกเราก็ทำการทดลองกันต่อได้แล้วล่ะ เหมือนว่าจะเป็นเหมือนเดิมเลย โอเค ฉันต้องจัดการสักหน่อยแล้วล่ะหวัดดีจ้าหวัดดีนิโค ดีใจจังที่ได้คุยกับเธออีกอะเหมือนกันเลยจ้ะพอ ฉันอยากให้นายช่วยหน่อยอะนักวิทยาศาสตร์ริสและบราวน์ขโมยที่กดป๊อแป๊ะของฉันไป ไม่มีปัญหา ไม่มีใครอยากจะมีเรื่องกับนิโคหรอกนะ ฉันดีใจสุดๆเลย ไม่นะ อะไรกันเนี่ย มันไปไหนแล้วอะที่กดป๊อแป๊ะของพวกเรา ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะจ๊ะที่รัก นายปลอดภัยแล้วล่ะ ขอบคุณมากเลยนะคุณเพื่อนเอเลี่ยนของฉัน ขอให้อายุยืนยาวแล้วก็เจริญเจริญนะ แหมเดือนนี้เราทำกำไรได้ดีมากเลย บริษัทบรรจุภัณฑ์ของเรามียอดขาย 10 ล้านดอลลาร์จากที่ห่อกันกระแทกพวกนี้ และเภสัชกรก็ดีใจมากเลยกับยอดขายยาอมแก้เจ็บคอของพวกเขาอะ ใช่แล้วล่ะ พวกเขาก็เป็นแบบนี้แหละ สวัสดีครับทุกคน ผมอยากจะให้ทุกคนได้พบกับลูกบาสอีริกครับ มันช่วยคลายเครียดได้ดีมากเลยนะ แต่ตอนที่คุณเล่นมันเนี่ยคุณก็ต้องคิดเล็กน้อย ต้องคิดด้วยเหรอ ไม่ได้เรื่องเลย นายอยากได้คำแนะนำสำหรับสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆของนายหน่อยไหมงั้นฟังให้ดีนะ เข้าใจแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันกลับมานะ เรียบร้อยแล้ว นี่คือรูบิกที่กดป๊อแปะ ดูสิมันหมุนได้ด้วย ว้าว ฉันอยากได้มันมากเลยล่ะ นายเห็นนั่นไหม งั้นฉันขอด้วยสิ ใช่ ฉันทำได้อีกแล้วล่ะ ฉันนี่แหละตัวจริงเรื่องนวัตกรรมคลายเครียด นี่เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ล้ำค่าแล้วก็ไม่เหมือนใครเลย ผมไม่รู้ว่าผมจะขายมันดีไหม ขายไปเหอะ เดี๋ยวนายค่อยประดิษฐ์อันใหม่ก็ได้ แล้วรูบิกที่กดป๊อแป๊ะก็ตกเป็นของคุณครับ อู้นั่นมันรูบิกที่กดป๊อแป๊ะของฉัน ไม่ของฉันต่างหาก ใช่ ตอนนี้นายนั่งได้แล้วล่ะ ไอเดียนั้นเจ๋งไปเลยเลยครับ ดูเหมือนว่าทุกคนจะบ้ากันไปใหญ่แล้วล่ะ ที่กดป๊อแป๊ะอันเนี้ยจะสามารถช่วยมนุษยชาติเอาไว้ได้ไหมนะ ได้สิครับ มานี่เร็ว เดี๋ยวผมจะโชว์อะไรให้ดูเอง ว้าว นี่มันห้องแลบของนักวิทยาศาสตร์ของจริงเลยล่ะ ใช่แล้วล่ะครับ พวกเราทดลองที่กดป๊อแป๊ะกันที่นี่ล่ะ ว้าว น่าตื่นเต้นมากเลย พอก่อนนะครับ นี่คือเครื่องกำเนิดขนมสายไหม เจ๋ง แล้วนี่มันอะไรกันนะ ไม่นะ อย่าไปกดปุ่มนั้นนะครับ อุ๊บ ห้ามทำแบบนั้นนะครับ มันอาจจะเป็นอันตรายก็ได้ หรือว่าคุณอยากจะทำให้พวกเราแข็งตายกันฮะ ขอร้องอย่าไปแตะต้องอะไรอีกนะคะ แล้วก็ส่งที่กดป๊อแป๊ะของคุณมาด้วยค่ะ โอเค ว่าแต่พวกคุณต้องการมันไปทำอะไรอะคะ เราแค่ต้องการทดลองแล้วก็ประดิษฐ์สิ่งใหม่ๆขึ้นมานะครับ ดูซิว่าพวกเราประดิษฐ์สิ่งต่างๆจากที่กดป๊อแป๊ะได้มากแค่ไหน โอ้มันก็ไม่แย่นะ ตอนนี้ยังไม่หมดนะคะ นี่เป็นสิ่งที่พวกเราภูมิใจนำเสนอมากเลยค่ะ ผมก็ใส่แบบนี้เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะโชว์สิ่งเจ๋งๆให้คุณดูเอง ฟังให้ดีนะ ปัมปิดู <laughs> นี่มันไม่ใช่เรื่องตลกนะ ผมจริงจังนะเนี่ย จริงๆ แล้วอีริกเขาใช้เวลาประดิษฐ์เจ้ากางเกงตัวนั้นตั้ง3 เดือนนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ โอเค ฉันว่าคุณถอยไปก่อนดีกว่า ฉันต้องตรวจสอบอะไรบางอย่างก่อน ที่นี่มีโคมไฟ UV เต็มไปหมดเลย เล็บของฉันดูสวยมากเลยอะก็ไม่มีอะไรนี่นา มีใครเขียนอะไรไว้บนที่กดปอแป๊ะของฉันด้วยเหรอเนี่ย อย่างกับแผนที่เลยอะ น่าสนใจมากเลย โอ้นั่นมันอะไรอะโอ้อีริกไงล่ะ เร็วเข้าคู่หู มาดูที่กดป๊อแป๊ะของนิโคลสิ นี่มันแผนที่มหาสมบัติหรือเปล่าเนี่ย บางทีที่นั่นอาจจะมีของมีค่าก็ได้นะ เราต้องออกตามหากันแล้วล่ะ แต่ฉันว่าคุณไปเปลี่ยนชุดก่อนน่าจะดีกว่า ไม่เห็นเป็นไรเลย ก็ใส่สบายดีนี่นะ พวกเราใกล้จะถึงกันแล้วล่ะ หยุดก่อน เราต้องไปทางไหนกันน่ะ หยุดหมุนได้แล้วจ้ะ ไหนขอฉันดูหน่อยสิ ฉันเข้าใจแล้วล่ะ นี่ไงล่ะ แต่ฉันไม่ลงไปในนั้นแน่นอน งั้นเรามาเป่ายิงฉุบกันดีกว่า แล้วนี่มันหมายความว่าไงอ่ะ นายแพ้ไงล่ะ โอเค สัญญาก็ต้องเป็นสัญญาแล้วเนาะ ที่กดป๊อปแป๊ะมาหาฉันเดี๋ยวนี้ ฉันรักที่กดป๊อปแป๊ะทุกอันเลย อีริก นายเจอแล้วเหรอ เปิดมันเลยสิ ว้าว หีบสมบัติเต็มไปด้วยที่กดป๊อปแปะเลยอะ นี่พวกเธอ ฉันไม่ได้อยากจะทำให้พวกเธอเสียใจหรอกนะ แต่ตอนนี้โลกของพวกเราเครียดกันมากแล้วล่ะ เพื่อที่จะจบวิกฤตการณ์นี้ พวกเธอต้องเอาที่กดป๊อปแปะพวกนี้ไปคืนให้ทุกคน ฉันขุดลงไปตั้งนานนะ แบบนี้ฉันก็เสียเวลาเปล่านะสิ ผู้ติดตามทุกคนคะ คุณอยากให้ฉันให้ที่กดป๊อปแปะไปกับพวกเขาไหมคะ อย่าลืมเขียนคอมเมนต์กันมาให้เกิน 3,000 คอมเมนต์นะครับ พวกเรารออ่านคอมเมนต์ของพวกคุณอยู่นะ คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน